บ1ก้อน79 บาทนะขนาด100 กรัมนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับผม เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยครับ100 กรัมครับส่วนผสมของเขาว่านหางจระเข้น้ำผึ้งแล้วก็เปลือกมังคุดนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม สบู่ตัวนี้ยังมีสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับผมสารอะลันโทอินครับต้นของรากคอมเพนะครับผมเราก็ปักไว้ในตะกร้าให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับนี่ครับตะไคร้กี่ฟองเราก็แถมนะครับผม1ก้อน79 บาทครับผมใครสั่งซื้อ2ก้อนก็150 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดของทางร้านเรานะครับอาจได้ส่วนลดลดลงกว่านั้นอีกครับเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะครับผมทักทายกันได้เลยนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับผม ปีนี้ก็เป็นปีใหม่เริ่มต้นใหม่ขอให้พี่ๆเพื่อนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมให้มีเงินทองไหลมาเทมา เข้ากระเป๋าทุกวันเลยนะครับผมตอนนั้นยังพอเรายังมีเซรั่มนะครับผมเซรั่มปริมาณ 15 ml นะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับปริมาณ 15 ml นะครับผมเซรั่มสาหร่ายแดงต้นเลือดมังกรนะครับผมไม่เหนียวเนอะหนะซึมซับได้เร็วมากเลยนะครับ นี่ครับผม เราขายอยู่150 บาทถ้าสั่งซื้อ2ขวดก็290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีครีมบำรุงหน้าสาหร่ายแดงนะครับผมขนาด12 กรัมนะครับผม12 กรัมเราก็ขายอยู่150 บาทเหมือนกันครับผมเราก็ สั่งซื้อ2กระปุกก็290 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับผมตอนนั้นเนาะประเทศไทยแดดร้อนนะครับผมเราก็มีครีมกันแดดของเรานะครับขนาด12 กรัมนะ12 กรัมครับปกปิดริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ใจเกลี่ยเบาบางมากไม่ทำให้หนักหน้าเลยนะครับผมช่วงที่ผมไลฟ์ตอนกลางวันผมก็ทาแล้วหน้านี่เปลี่ยนเลยนะครับผม นี่ครับผม กันน้